เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบสภาพของอาคารแล้วนะคะหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากผู้ที่อยู่ภายในอาคารว่ามีเกิดแรงสั่นไหวของเกิดขึ้นภายในอาคารนะคะแล้วก็พบว่ามีรอยแยกค่ะตอนนี้อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ได้เข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ภายในค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจจะออกมาเพื่อที่จะเปิดถึงสาเหตุนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปไล่ย้อนบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ก็เจ้าหน้าที่นะคะได้รับแจ้งเหตุด่วนว่าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร A ถนนแจ้งวัฒนะนะคะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครในส่วนของศาลล้มละลายกลางมีเสียงค่ะแล้วก็เกิดการสั่นไหวนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีบางส่วนของอาคารเนี่ยแยกตัวค่ะจึงแจ้งให้กับข้าราชการนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ประชาชนที่มาใช้บริการที่อาคารนะคะอพยพออกจากตึกโดยด่วนค่ะหลังจากที่อพยพออกมาแล้วนะคะก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของอาคารได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้นค่ะนอกจากนี้ยังพบว่ามีสัญญาณเตือนนะคะทำให้พี่น้องประชาชนในอาคารข้างเคียงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยอพยพกันออกมาด้วยนะคะตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีรอยแยกจริงๆค่ะของอาคารแล้วก็จึงมีการแจ้งให้อพยพออกด้านนอกนะคะเพื่อตรวจสอบล่าสุดค่ะเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะนายพงษ์นราเย็นยิ่งนะคะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้เข้ามาตรวจสอบความเสียหายภายในอาคารนะคะซึ่งเมื่อเข้าไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองค่ะโดยระบุกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆนะคะว่าตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นมีเศษปูนร่วงหล่นลงมาแล้วก็อาคารเอียงนะคะนี่จากที่ได้รับรายงานค่ะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจาก แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหรือไม่นะคะอันนี้ต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วก็ขอให้ดูรายละเอียดก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้าไปใช้ในส่วนของด้านศาลล้มละลายนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ของศาลทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็การค้าระหว่างประเทศกลางก็ได้อพยพออกมาทำงานบริเวณด้านจอดลานจอดรถด้านหลังนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ยังมีคดีค้างอยู่ค่ะแล้วก็นั่งทำงานนอกจากนี้ยังมีศูนย์เอราวัณค่ะเข้ามาสแตนบายเพื่อ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณสบิดาไทยเศรษฐ์แล้วก็ทางอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็กำลังแถลงอยู่หลังตรวจอาคารค่ะไปติดตามกันค่ะ
นี้กันนะครับก็เพียงแต่ว่า ผู้ที่ใช้อาคารเนี่ยนะครับอาจจะเหมือน อาจจะมีการ ความรู้สึกของตัวเองนะครับซึ่งมันรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับพอรู้สึกว่ามันรู้สึกมีการเวียนหัวหรือมีการมองว่าอะไรไหวๆเนี่ยพอมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่จะ อพยพลงมาก็จะพาตามมานะครับก็เหมือนเป็นแพนิคนะครับแต่เรียนว่าอาคารนี้เนี่ยได้มีการตรวจสอบโดยวิศวกรนะครับที่ดูแลอาคาร ตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็พบรอยร้าวที่ไม่ผลกระทบกับโครงสร้างนะครับไม่ผลกระทบกับความมั่นคงแข็งแรงอาจจะมีการขยับตัวของตัวรอยเชื่อมของอาคารรอยต่อของอาคารบ้างนะครับซึ่งตรวจดูสอบดูแล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่พบ รอยร้าวที่มีปัญหากับการใช้อาคารนะครับจึงเปิดให้มีการใช้อาคารในวันนี้นะครับอันนี้ได้มีการเปิดใช้อาคารแล้วพอมีการใช้อาคารเนี่ยก็เนื่องจากว่าผู้คนนะครับพี่น้องประชาชนหรือข้าราชการที่มาใช้อาคารเนี่ยได้รับข่าวสารนะครับได้รับเห็นภาพนะครับแล้วก็ได้รับความรู้สึกสั่นไหวจากครั้งที่แล้วที่มีการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 นะครับซึ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เนี่ยนะครับครั้งนี้มาทำงานก็ยังรู้สึกว่า ยังมีความไม่ปกติอยู่นะครับพอเห็นว่ารู้สึกอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ยก็จะ รู้สึกว่ามันแผ่นดินไหวอีกแล้วนะครับก็จะมีการอพยพ นะครับซึ่งแผ่นดินไหวที่บอกว่า 15 ครั้งเป็น aftershock เนี่ยเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กมากนะครับระหว่าง 2-3 ริกเตอร์นะครับเมื่อ 10:28 เนี่ยก็ยังเกิดแผ่นดินไหวอยู่นะครับตอนที่เราอพยพคนเนี่ยประมาณ 9 โมงนะครับช่วงนั้นเนี่ยจะมีแผ่นดินไหวที่ลักษณะ aftershock เนี่ยประมาณสักเวลาสัก 8 โมงกว่าๆนะครับประมาณสัก 3.4 ริกเตอร์นะครับประมาณ 8:46 นะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าอาจจะรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องเข้าใจผมก็เข้าใจทุกคนว่าเคยเห็นภาพลักษณะนี้มานะครับก็อาจจะรู้สึกว่า มันเกิดอยู่แล้วก็เลยพอไปกลุ่มคนนึงเนี่ยมันก็จะไปตามกันนะแต่เรียนว่านี่คือเหตุการณ์ปกติของเรื่องแผ่นดินไหวเมื่อเกิดครั้งใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิด aftershock ตามมานะครับห้วงเวลาเท่าไหร่นั้นเนี่ย ก็อันนี้ไม่มีใครตอบได้ว่า aftershock จะมีถึงแค่ไหนนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียนเพื่อความมั่นใจว่า เดี๋ยวทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเนี่ยก็จะส่งทีมงานวิศวกรเข้ามาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่าจากการที่มีคนอพยพคนนะครับว่า ได้รับความรู้สึกนะฮะอันเนี้ยเราจะมีอะไรที่มันมีความมีรอยแตกร้าวหรือมีความเสียหายมีการทรุดตัวอะไรเพิ่มขึ้นไหมนะครับแต่ลักษณะเท่าที่ดูด้วยจากการเดินดูเดินเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่พบอะไรที่มันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแต่เพื่อความมั่นใจเนี่ยเดี๋ยวทีมวิศวกรของกรมจะเข้ามาตรวจสอบนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาทำวันนี้เลยนะครับเพื่อจะให้ผู้ใช้อาคารเนี่ย มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นครับ
เท่ากับวันนี้ค่ะ จากเดิมที่มีประกาศให้กลับบ้าน แล้วจากเดิมต่อมามีประกาศให้สามารถกลับมาเข้ามาทำงานได้ แล้วเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบ เดี๋ยวตกลงแล้วตรวจสอบไปด้วยแล้วยังทำงานไปด้วยไหมคะหรือจะต้องให้กลับบ้านกันอีกรอบนึงหรือยังไงคะ
คือตอนนี้ดูด้วยลักษณะ เรื่องของดูสภาพทั่วไปนะครับเราไม่เห็นรอยแตกร้าวไม่เห็นการทรุดตัวนะครับแต่ผมขอตรวจด้วยรายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่าเป็นยังไงส่วนเรื่องการจะประกาศให้คนเข้าใช้หรือไม่เข้าใช้ต้องให้เจ้าของอาคารเป็นคนพิจารณาอีกทีหนึ่งแต่เราจะส่งข้อมูลให้นะครับกับทางเจ้าของอาคารครับให้พิจารณานะครับแต่โดยดูและด้วยสายตาตอนนี้ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับรูปที่ส่งกันในโซเชียลเนี่ยรูปว่าเป็นตึกเอียงตึกนี้ดีไซน์ให้เอียงอยู่แล้วนะครับ
ก็คือสามารถทำงานได้
ไม่ใช่ว่าเอียงเพิ่มขึ้นจากแผ่นดินไหวนะครับท่านจะเห็นว่าท่านมองเข้ามาในตึกนี้ดีไซน์ให้มีความเอียงอยู่แล้วแล้วพอมีภาพสื่อไปในโซเชียลเนี่ยก็เห็นบอกว่าตึกเอียงแล้วตึกเอียงแล้วตึกพังแล้วอันนี้นะครับอันนี้คงต้องเอาข้อเท็จจริงนะครับต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนด้วยว่าบริเวณอาคารศูนย์ราชการนะครับทั้งโซน A และโซน B เนี่ยเป็นการดีไซน์ที่มีความเอียงอยู่แล้วนะครับ การเอียงนี้ไม่ได้มีการเอียงเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราจะตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของรอยร้าวในเรื่องของรอยแตกเนื่องจากว่ามันมีแผ่นดินไหวก็เรียก aftershock นี่เกิดขึ้นแล้วมีการอพยพคนไป
ตอนนี้จุดใหญ่ที่สุดอยู่ตรงไหนที่เรากังวลเรื่องของรอยร้าวอะเห็นมีคนบอกว่าชั้น8ชั้น9อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปครับ
มันมีลักษณะเป็นยังไงคะเบื้องต้นหรือว่าใคร
ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องให้ทางผู้ตรวจสอบอาคารเดิมนะครับทางที่ปรึกษานะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ธเนศนายกสภาวิศวกรช่วยอธิบาย เรื่องนี้ด้วยครับ
รบกวนตรงกลางนะครับ
ตรงกลาง
คือขออนุญาตนะครับคือ คณะของวิศวกรที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่เขามาดูช่วยดูแลอยู่แล้วเขามาตรวจเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ แต่โดยตัวผมกับผมเองเนี่ย วันนี้ผมต้องเข้ามานั่งทำงาน ที่ทาง ศาลที่อยู่ทางตึกนี้แหละฮะทางด้านจะอยู่ซีกขวา ถ้าถามว่ามีรอยร้าวตรงไหนบ้างเนี่ยถ้าจะคุ้นตาเพราะว่าเราอยู่ที่นี่มัน10 กว่าปีเราเห็น แล้วเนื่องจากเราก็เป็นวิศวกรเราก็ได้เห็นการแยกตัวของตำแหน่งที่มันมีการแยกอยู่เดิมก็แยกออกแบบให้มีการแยกเพื่อเป็น expansion joint นะครับเพื่อให้มีการขยายตัวหดตัวหรือมีการขยับตัวของโครงสร้างได้เป็นหลักการออกแบบอยู่แล้วล่ะไอ้ตรงตำแหน่งนี้เรามาดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ สิ่งสำคัญคือรอยร้าวส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการที่ ก็ไม่เยอะนะครับอย่างเช่นตรงตำแหน่งชั้น 7 ของซีกที่ผมทำงานเนี่ยมันเป็นรอยร้าวที่ขอบเสาแต่เป็นรอยร้าวที่ผนังรอยร้าวตัวนี้เป็นรอยร้าวเดิมเลยเมื่อกี้เดินยืนดูยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือพูดง่ายๆตลอด10 กว่าปีมันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถามว่าคนที่อยู่ด้วยกันนั่งทำงานด้วยกันเขาก็ถามผมว่าแล้วมั่นใจได้ไงความมั่นใจตรงนี้เดี๋ยวเราจะตรวจซ้ำซึ่งผมได้แจ้งไปทางกรมโยธาแล้วเพราะเราทำงานร่วมกันนะครับระหว่างวิศวกรอาสาของสภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแล้วก็ทางกรมโยธานะครับมีสมาคมผู้ตรวจสอบด้วยนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยตอนนี้ผมแจ้งไปเป็นทางการแล้วเดี๋ยวกำลังมานะครับแต่ว่าเราก็ผมก็แจ้งไปทางลูกศิษย์ผมที่มีเครื่องมือตรวจวัด ตัวนี้อย่างน้อยที่สุดเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ ผมไม่ได้มองด้วยตาอย่างเดียวละอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นใจตรวจซะหน่อยที่เป็นสั่นเป็นยังไงปกติแล้วเนี่ยความสั่นไหวระดับหนึ่งที่เขามีกำหนดไว้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ นะครับแต่ความรู้สึกอันนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันลดลงไหมถ้าลดลงก็ถือว่าจบ นะครับ
มันมีรอยแตกใหม่ที่เกิดหลังจาก เยอะไหมครับกี่จุดบ้าง
รอยแตกใหม่แทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลยแต่ตัวที่เราไปดูกันเนี่ยเราเดินผ่านตรง จุดที่เขาเป็น expansion joint ที่เขาต้องติดด้วยแผ่นสแตนเลสอย่างเงี้ยแล้วเราเลาะดู พอเลาะปั๊บเนี่ยเราก็เลยทำให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นช่องว่างแต่จริงๆมันคือช่องว่างที่ทำตั้งแต่ตอนสร้างไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารหลังนี้เดี๋ยวผมจะต้องนั่งทำงานต่อนะฮะ คือตัวผมเนี่ยต้องนั่งอยู่เนี่ยผมนั่งอยู่ชั้น7นะฮะ
คือสำนักงานอยู่นี่
คือผมต้องนั่งอยู่ที่นี่ด้วยไงฮะ
นายกสภามั่นใจอยู่ที่นี่ได้
ท่านคะ ถึงจะเป็นรอย
คือ
แรงสั่นสะเทือนเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อรอยเก่าไม่
ใช่ครับใช่ครับไม่แต่ถ้ารอยที่เกิดใหม่จริงๆเกิดเมื่อวันที่28ดูตอน อยู่ตามร่องบันไดที่อยู่ใต้ท้องคาน คานเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักทางวิศวกรรมเป็นตัวถ่ายน้ำหนัก แต่ผนังเนี่ยเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนเพราะฉะนั้นผนังไปชนกับตัวคานเนี่ยแค่มีการขยับตัวนิดหน่อยตรงรอยต่อเนี่ยจะแตกเห็นเป็นริ้วๆที่เราเห็นกันทั่วไปตอนนี้ มีคนส่งรูปให้ดูเยอะเลยก็จะมีรอยแตกลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่ตัวโครงสร้าง คานไม่ได้แตกรอยต่อระหว่างคานกับเสาไม่มีรอยร้าวเลยเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกอย่างนี้เพราะว่าอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่บ้านของตัวเองได้ดูด้วยไงครับนะครับว่าถ้าตัวเองไม่มั่นใจขอให้ดูตรงจุดนี้ไว้ก่อนถ้าไม่แตกก็แสดงว่า กลับเข้าบ้านได้
ค่ะ
ถ้าเกิด after shock หลาย ๆ ครั้งเนี้ยแล้วไอ้ตรงรอยแตกเนี่ยมันจะทำให้
มันมีโอกาสกว้างขึ้นมันมีโอกาสกว้างขึ้นครับแต่มักจะเป็นรอยแตกเดิม
แต่กว้างขึ้นนั้นจะทำให้มีผลต่ออันตรายเพิ่ม
ไม่ครับไม่เพราะเราจะจริงๆเราจะทุบรื้อเพื่อ ฉาบใหม่อยู่แล้ว ต้องบอกตรงๆว่าเมื่อเกิดรอยแบบนี้เราต้องฉาบใหม่แต่ยังอยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำอะไรเพราะตอนนี้มันเพิ่งหลังว่า 2-3 วันเนี่ยเกิด after shock อยู่
คือต้องรอมันสักพัก
ครับก็รอดูไปเราก็ถ่ายรูปไว้แล้วเก็บเป็นข้อมูลว่าถ่ายรูปณวันนี้ถ่ายรูปณวันนี้เราก็ดูไป
ค่ะ แต่มุมอาจารย์คือยังสามารถกลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตปกติในตึกนี้ได้อยู่
ใช่ครับใช่เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องนั่งทำงานตรงนี้ไงก็ต้องพูดเนี่ยพอคุยเสร็จนี่เดี๋ยวก็นั่งขึ้นไปชั้น7นะ ก็ไปนั่งทำงานเมื่อกี้ไปดูที่ห้องตัวเองแล้ว
ค่ะ
นะครับหมายถึงห้องที่เป็นห้อง ศูนย์รวมของพี่ๆที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรในตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าที่มันหลุดที่มันเพเยอะคือเป็นส่วนที่มันเป็นองค์ประกอบเสียงประกอบในการตกแต่งแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วบางตัวเป็นเราเป็นรื้อเองด้วยเช่นเมื่อกี้นี้ผมเดินผ่านจุดหนึ่งมันมีเหมือนกับเป็นรอยร้าวตามเสาซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วเพื่อให้เกิดความมั่นใจเลยเป็นแงะมันก็เรียบร้อยเลยไปดูข้างในก็ไม่มีอะไรแตก
ใช่ครับ
ก็คือลักษณะการแตกเนี่ยพวกนี้ต้องแตกทะลุ
แตก
ถ้าไม่ทะลุโครงสร้าง
ทะลุแบบไหนอะ
ทะลุคือมองฝั่งนี้ไปมองอีกฝั่งก็เห็นตรงกัน
เป็นเหล็ก
อย่างเงี้ยเขาเรียกทะลุ
แต่ถ้าร้าวเฉยๆก็
ถ้าร้าวที่ผิวอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่เวลาสังเกตเวลา เกิดอาคาร วิบัติที่ต่างๆแม้แต่ที่เข้าไปที่จะจากที่อยู่ตอนนี้ พอดีวันนี้ต้องมาทำงานก็เลยต้องแวบออกมา บอกตรงๆว่าเราจะเข้าไปแม้แต่การกู้ภัยเนี่ยเราจะดูเรื่องว่าตรงรอยต่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าตรงรอยต่อมีปัญหาเนี่ยเราจะต้องค้ำยันก่อน
ค่ะ
นะครับหรือออกห่างก่อน ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็
ในกรณีที่พี่น้องประชาชนเกิดความไม่มั่นใจในเรื่องของตัวอาคารนะคะก็สามารถโทรแจ้งได้ที่ 1531 ได้นะคะแต่ว่าดิฉันขอยืนยันว่า after shock ที่เกิดขึ้น 15 ครั้งในเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะมีขนาดเล็กมากซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงของอาคารตึกนี้เนี่ยขอไล่เรียงสักนิดนึงว่าก่อนที่จะมีการประกาศให้ผู้ใช้อาคารกลับเข้าสู่อาคารนั้นได้มีการตรวจสอบแล้วก็ได้มีทีมวิศวกรของตึกนะคะได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว1รอบนะคะแต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้อาคารดังนั้นทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการ double check แล้วก็สร้างความมั่นใจเพื่อให้เขารับรู้ว่าถ้าเกิดสามารถที่จะใช้ตึกได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ประชาชนจะมาติดต่อราชการเนี่ยมาได้ตามปกติราชการเปิดตามปกติใช่ไหมครับ
เปิดตามปกติค่ะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานนะคะว่าเขามีการประกาศใช้อาคารปกติไหมมีการเปิดปกติไหมจันทร์ถึงศุกร์แต่เดิมทีเนี่ยก็พยายามที่จะให้ผู้ใช้อาคารนะคะได้มีการตรวจสอบอาคารเมื่อมีการตรวจสอบอาคารแล้วว่ามีความมั่นคงปลอดภัยก็ให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับรู้ว่ามีการตรวจสอบแล้วสามารถใช้อาคารได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ขอถามเผื่อไปถึงเรื่องการใช้วิศวกรอาสากับตอนนี้หลายๆเหตุการณ์หลายๆคอนโดด้วยนะคะอันนี้เราวางแผนไว้บุคลากรพอไหมคะเพราะว่าตอนนี้ระดมกันเข้ามาเยอะกทมเองก็แบบ 7,000 กว่าเรื่องที่เข้ามา
คืออย่างนี้นะครับเรื่องของการตรวจสอบอาคารหลังเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยครับ ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็ได้สั่งการแล้วก็มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะไปตรวจสอบอาคารนะครับเราก็ได้แบ่งอาคารออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็ได้แก่เพื่ออาคารสาธารณะนะครับอาคารชุมนุมคนอาคารราชการต่างๆนะครับเช่นโรงพยาบาลอาคารทำงานของรัฐนะครับโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยจะร่วมกับสภาวิศวกรนะครับสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกันในการที่จะ ตรวจสอบอาคารโดยก็มีวิศวกรอาสาจากภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยตอนนี้เรามีอยู่ในมือเนี่ยแต่ละวันเนี่ยประมาณ100 กว่าคนนะครับที่ร่วมตรวจสอบอาคารนะครับปัจจุบันเราตรวจสอบมาได้3 วันเนี่ยนะครับเราตรวจสอบไปได้ประมาณ80 หน่วยงานนะครับประมาณสัก200 กว่าอาคารแล้วนะครับเรื่องนี้เราส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบเรามีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนคือ1531พอรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็นอกนั้นก็จะมีทั้งโทรศัพท์เข้ามาว่าขอให้ไปตรวจสอบอาคารนู้นอาคารนี้เนี่ยเราก็จะรับในกรณีที่เป็นอาคารราชการส่วนอาคารที่เป็นของเอกชนนะครับเช่นคอนโดมิเนียมโรงแรมนะครับ พวกห้างสรรพสินค้านะครับพวกหอพักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยอาคารเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอาคารที่ต้องตรวจสอบทุกปีนะครับเรียกว่าอาคาร9ประเภทที่ต้องตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเมื่อมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับอันนี้ต้องมีการตรวจสอบซ้ำนะครับซึ่งท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้สั่งการไปให้กรุงเทพมหานครนะครับได้มีหนังสือได้มีคำสั่งให้กับ เจ้าของอาคารหรือนิติบุคคลคอนโดเนี่ยดำเนินการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงโดยผู้ตรวจสอบอาคารนะครับที่รับใบอนุญาตที่ขึ้นทะเบียนกับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับได้ดำเนินการสั่งให้ตรวจสอบนะครับถ้ากทมออกคำสั่งไปแล้วเนี่ยแล้วเจ้าของอาคารไม่ตรวจสอบเนี่ยจะมีความผิดนะครับมีโทษทั้งจำและปรับด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการของอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่อาคารที่ต้องตรวจสอบตามกฎหมายนะครับในส่วนอาคารเล็กๆอาคารบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยทางกทมก็มีการรับเรื่องร้องเรียนผ่านท็อฟฟี่ฟองดูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูแลการแบ่งพื้นที่การแบ่งงานแบ่งกลุ่มกันนะครับส่วนในเรื่องของอาคารจากตามต่างจังหวัดนะครับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเนี่ยก็มีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็จะเป็นศูนย์ที่จะรับเรื่องร้องเรียนนะครับรับเรื่องร้องเรียนที่จะไปให้ตรวจสอบอาคารนะครับแล้วก็จะมีทีมที่จะไปตรวจสอบอาคารของรัฐในจังหวัดนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับก็จะไปตรวจสอบอาคารซึ่งตอนนี้ ได้รับรายงานเนี่ยเรามีตรวจทั้งหมดไปแล้วเนี่ย31 จังหวัด190 อาคารในแต่ละจังหวัดเราตรวจสอบไปแล้วแล้วถ้าอาคารไหนเนี่ยไม่สามารถที่ใช้งานได้มีความเสียหายเนี่ยก็จะมีการสั่งห้ามใช้อาคารเราต้องมีการปรับปรุงอาคารซ่อมแซมจนกว่าจะใช้งานได้นะครับตอนนี้ก็มีมาตรการในการตรวจสอบที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้รับมอบหมายมาครับ
อาจารย์คะอย่างเบื้องต้นนะคะที่กระทรวงแรงงานด้วยอะค่ะได้รับรายงานว่าที่สั่งให้เจ้าหน้าที่สั่งกลับไปนี่ก็คือได้รับตึกสั่นเหมือนกันไหมคะอาจารย์ที่กระทรวงแรงงานนะคะ
คือตึกสั่นวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็ได้รับรายงานทางโทรศัพท์เดี๋ยวก็จะส่งคนเข้าไปครับ